สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าข้อความตอบรับอัตโนมัติ เวลาที่เพื่อนแอดเรามานะคะ เข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ ของเราได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ กดที่ปุ่มรูปบ้านโฮมตรงนี้นะคะ ก็จะเจอหน้าต่างนี้เนาะ วิธีเซตข้อมูลตั้งค่านะคะ ทักทายเพื่อนใหม่ เวลาที่มีคนแอดเพื่อนเรามาปุ๊บ จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งรับทันทีนะคะ เรามาตั้งค่าเป็นข้อมูลที่ข้อมูลเซตนะคะ ตามที่ได้เรียนมาเนาะ อ่า เป็นข้อความตอบรับให้คนแอดมาปุ๊บ เขาก็จะเจอข้อมูลสมัครของเรานะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ข้อความตรงนี้นะคะ เลือกเทมเพลตก่อนนะคะ ข้อความตรงนี้นะคะ เราจะแก้ไขนะคะ แก้ไข ตรงนี้ออก เหลือไว้ด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะไม่ลบ ลบแค่ตรงนี้นะคะ อ่า ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ลบออกก่อนนะคะ ข้อมูลที่เราจะเอามาใส่เนาะ ตามที่เราได้เรียนมานะคะ ก็เตรียมข้อมูลให้เรียบร้อย ขออนุญาตลบก่อน เสร็จแล้วข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นข้อมูลนี่นะคะ คุณจะต้องมาเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ที่เราจะไปใส่บอลลูนแรกเนาะ หลังจากเราเตรียมข้อมูลแล้วเนี่ย เราก็นำมากรอกได้เลยนะคะ ใส่ตรงนี้นะ กดวาง เห็นไหมคะ เป็นข้อมูลที่เราเตรียมไว้เนาะ อ่า ชื่อตรงนี้เวลาที่เขาแอดมาปุ๊บเนี่ย เขาจะเรียกขานชื่อไลน์คนคนนั้นอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นอย่าลบสีเขียวตรงนี้นะคะ อ่า ลบ ห้ามลบเด็ดขาด แล้วเราก็เอาข้อมูลของเราที่เตรียมไว้เนี่ยมาใส่ เห็นไหมคะ สวัสดี อ่า ครูดาวขอบคุณที่ให้ความสนใจ เห็นไหมคะ อ่า เตรียมข้อมูลมา ข้อมูลบอลลูนหนึ่งเนี่ย หนึ่งบอลลูนห้ามเกิน ห้าร้อย ตัวอักษร เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปจัดระเบียบข้อความของเราไปก่อนนะคะ อ่า นี่ อันนี้เป็นบอลลูนตัวอย่างเนาะ ก็จะเป็นให้คลิกดูไลฟ์สดก่อนนะคะ ดูไลฟ์สดเสร็จแล้วค่อยกลับมาลงทะเบียนที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ก็นี่เป็นหนึ่งบอลลูนที่เราเตรียมข้อมูลใส่ไปแล้ว แล้วเราจะใส่ข้อมูลเพิ่มอีกหนึ่งบอลลูน เพิ่มบอลลูนนะ อักษรที่เราจะเตรียมมาเนาะ ก็เป็นลิงก์สมัคร สามารถกดบวกไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเลือกไปตรงคำว่าข้อความตัวหนังสือ อ่า ปุ๊บนะคะ เราก็ไปเอาข้อความที่เราเซตไว้นะคะ เป็น ข้อมูลเซตที่สองเห็นไหมคะ ดูเสร็จ สนใจกดลิงก์สมัครติดตัวครูดาวเห็นไหมคะ อันนี้เป็นข้อความตัวอย่างนะคะ ที่ครูดาวทำให้ดูเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่บอลลูนที่สองค่ะ กดวางได้เลยนะ ตัวหนังสือไม่เกินห้าร้อยเห็นไหมคะอ่ะเท่านี้อ่ะถ้าเราต้องการใส่เฉพาะตัวหนังสือสองบอลลูนนี้เราก็สามารถกดบันทึกไปได้เลยนะ หรือถ้าเรามีภาพประกอบเราอยากจะเพิ่มรูปภาพ เราก็มาเพิ่มบอลลูนตรงนี้นะคะ กดบวกไป แล้วเลือกรูปภาพค่ะ เพื่อที่จะแนบรูปภาพเข้าไปนะ เห็นไหมคะ เขาก็จะให้เราอัปโหลดรูปภาพ แต่แล้วเราก็อัปโหลดรูปภาพที่เราเตรียมมาค่ะครูดาวก็จะใส่เป็นรูปนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นรีวิวผลลัพธ์นะคะ แล้วก็เป็นเทรนกล้วยเนาะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ ภาพก็จะอัปโหลดมาที่บอลลูนที่เราเลือก เห็นไหมคะ สามบอลลูนนะ เสร็จแล้วมาดูตัวอย่าง ถ้าเกิดเราจะดูตัวอย่างว่าเวลาคนที่แอดเรามาเนี่ย มันจะขึ้นอย่างไรนะคะ เรามาคลิกตรงนี้นะ คลิกดูตัวอย่างก่อนได้ค่ะ คลิกดูตัวอย่างเห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างเวลาที่คนแอดเรามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งปรึ้ง อันที่หนึ่ง อันที่สอง เห็นไหมคะ ชุดข้อความที่ ชุดข้อความที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ ชุดข้อความที่หนึ่ง เราบอกว่าแค่คลิกปลูกกล้วยทำให้มีเงินช้อปปิ้งฟรี เห็นไหมคะ ระบบทำงานอัตโนมัติตลอดชีวิตแปลงเงินสดเข้าบัญชีได้ อ่า ก่อนสมัครคลิกดูไลฟ์สดก่อนนะคะ ไลฟ์สดตรงนี้เราสามารถไปเลือกลิงก์นะของผู้นำหรือไลฟ์สดของคุณเองเนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะคะ คุณไลฟ์เองคุณก็เอาไลฟ์ของคุณที่อธิบายเรื่องกล้วยอ่ะให้ละเอียดเลยนะ เอามาใส่ตรงนี้ได้ หรือจะไปใช้ลิงก์ครูเล็กหรือของผู้นำหนึ่งหกแปดก็ได้นะคะ เอาที่สะดวก เสร็จแล้วบอลลูนที่สองที่เราเซตไว้เมื่อกี้เห็นไหมคะ จะเป็นลิงก์สมัครเห็นไหม ดูเสร็จแล้วกดลิงก์สมัครติดตัวครูดาวนะคะ แล้วก็วางลิงก์ไปนะ แล้วเราก็แจ้งเขาด้วยว่าสมัครเสร็จแล้วกดหนึ่งหนึ่งพิมพ์รหัส ที เอช นะคะ อ่า เพื่อให้เข้ากลุ่มสอนงานนะคะ ถ้าข้อความผิดเราก็ไปแก้ไขนะ ไปแก้ไขนะคะ อ่า หกเดือน เสร็จแล้วภาพประกอบสุดท้ายที่เราปิดท้ายไปก็จะโชว์ด้วยปิดท้ายรายการเห็นไหมคะ อ่า เสร็จแล้วนะ อ่า กลับไปค่ะ กลับไป กลับไปแก้ไขชื่อตรงนี้นิดนึงนะคะ อ่า พอเราแก้ไขเสร็จแล้วเราโอเคละ เรากดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ กดบันทึกนะ กดบันทึกข้อความตรงนี้ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นของการเซตข้อมูลนะคะ ต้อนรับนะ บันทึกเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มั่นใจคุณก็คลิกดูตัวอย่างอีกได้ว่ามันโอเคหรือยังนะ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนแปลงข้อมูลข้อความ เราก็สามารถมากดนะ แก้ไขข้อมูลแล้วก็กดบันทึกเหมือนเดิมได้เช่นกัน นี่ก็เป็นการตั้งค่าเซตอัตโนมัตินะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็จะสะดวกสำหรับคนไม่มีเวลาตอบเพื่อนแอดไลน์มาเขาก็จะเด้งรับอัตโนมัตินะคะ เสร็จแล้วก็ทำงานง่ายขึ้นนะคะ ก็ลองทำตามดูค่ะ ยินดีมากๆนะคะ